สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้เรายังอยู่ในเกม Gray Zone Warfare เหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปฟาร์มเงินในแบบหลักสูตรเร่งรัด ปั๊มเงินหมื่นภายใน 6 นาที ตามผมมาเลยครับ เรียกฮอไปลงที่ Hotel One เจอกันที่จุดจอดฮอเลยครับ จาก part ก่อนหน้านี้ ผมพาไปฟาร์มในแบบที่ความเสี่ยงต่ำ คราวนี้เราอาจจะต้องมีความเสี่ยงขึ้นมามากขึ้น จุดแรกให้เราไปที่บ้านหลังบนสุดครับ ผม mark แล้ว ใครมายิงอะไรปุ้งปังปุ้งปัง เหมือนยิงอยู่ใกล้ๆด้วยนะ แต่ก่อนมาสังเกตดูแมปด้วยนะครับ ว่าเผื่อมีใครมาแล้วหรือยัง ค่อยๆย่องครับ สเต็ปเดิม ค่อยๆย่อง ดูดีๆครับ จะมาเอาตังค์ เดี๋ยวจะกลายเป็นต้องเอาชีวิตมาทิ้ง ค่อยๆไปครับ บ้านหลังเดิมครับ ที่ผมบอกใน part ที่แล้ว แต่ใน part นี้เราจะปั๊มแบบคูณ2ดูนี่มีใครเฝ้าบ้านไหม ไม่มี ประตูหน้าบ้านก็ยังไม่เปิด โอเค น่าจะยังไม่มีใครมาเอาครับ เปิดประตูเข้าไป ขวามือจะมีประตูอีก ปิดประตู อยู่ในซอกตรงนี้ครับ โอเค เปิดดูซิ โอเคครับ ยังไม่มีใครมาเอา เก็บใส่เซฟล็อกเลยครับ หยิบน้ำไปขวดนึง ค่อยๆย่องครับ ค่อยๆย่อง เดี๋ยวจะไปบ้านหลังนี้ครับ ต่อไป ต้องข้ามถนน เหมือนเดิมครับ ค่อยๆย่อง เรามาฟาร์มเงินครับ ไม่ได้เอาชีวิตมาทิ้ง ต้องระวังดีๆครับ ข้างในน่าจะมียิงกัน ดูดีครับ ย่องไปเรื่อยครับ เราต้องข้ามถนนไป นี่ครับ จะข้ามถนนต้องทำอะไร มองซ้ายมองขวาก่อน โอเค ข้ามนะครับ ไม่มีบอท เอ๊ะ ทำไมมันบอทหายไปไหนหมดวะเนี่ย สงสัยวิ่งไปตามเสียงปืนแน่ๆเลยผมว่า นั่นก็หวานเราเลยครับ ง่ายเราเลย นี่ครับ บ้านหลังนี้ครับ เข้าประตูไปเลี้ยวขวา พยายามดูดีนะครับ เผื่อมีบอท เลี้ยวซ้ายไปตามทางเดิน ห้องแรกซ้ายมือครับ อยู่ข้างโต๊ะ นี่ เก็บใส่เซฟล็อกให้เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวหลังต่อไปเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งครับ อยู่ถัดกันไป ลงมาข้างล่าง โอเค มาร์กละ ค่อยๆไปครับ ดูดีๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆมาอาจจะไม่โชคดีเหมือนผมก็ได้ บอทน่าจะวิ่งไปตามเสียงปืนน่ะ ย่องไปเรื่อยครับ เพิ่มเติมบ้านหลังนี้ ต้องใช้ลูกกุญแจนะครับ ถึงจะเข้าบ้านได้ หลังเนี้ยยังไงก็ตังก็ต้องเหลือแน่นอน เพราะมันต้องใช้ลูกกุญแจเปิด ลูกกุญแจมันชื่อว่าวิลล่าเคสคีนะครับ เนี่ยครับ ตรงเข้าไปห้องที่2ซ้ายมือนะครับ จะอยู่ข้างเตียงเขาเรียกอะไรอะ โต๊ะข้างเตียงอะ โอเค เก็บใส่เซฟล็อกให้เรียบร้อย ทีนี้ก็ ไปบ้านหลังสุดท้าย หลังฝั่งตรงข้ามนี่ครับ โอเคผมมาร์กแล้ว โชคดีครับมาไม่เจอบอทเลย แต่ก็ต้องดูดีๆครับ หลังนี้ประตูเปิดครับ แต่ประตูห้องน้ำปิด เดี๋ยวขอดูก่อน น่าจะยังอยู่ ปิดประตู อยู่ครับ โอเค เก็บใส่เซฟล็อก เป็นไงบ้างครับ 6 นาทีกว่าๆ รวมแล้ว 4 หลัง เมื่อกี้ประมาณ 13,000 เป็นหลักสูตรเร่งรัดในการปั๊มเงินครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ หากถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาผมอัพคลิปใหม่จะได้ไม่พลาด สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย